ทรัมป์สั่งด่วน Iron Dome ต้องเกิด ลงนามคำสั่งกระทรวงกลาโหมเสนอแนวคิดภายใน หกสิบ วัน ELON MUSK รับประกันความสำเร็จ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ฟังครับการมาของทรัมป์ในรอบนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าทรัมป์มีการลงนามเป็นฉบับต้นๆเหมือนกันในการลงนามที่เป็นคำสั่งฝ่ายบริหารในเรื่องของการจะทำให้อเมริกาเนี่ยนะครับสร้างระบบป้องกันเรียกได้ว่า Iron Dome เนี่ยครับจากก่อนหน้านี้อิสราเอลมีการใช้งานระบบนี้และดูเหมือนว่าประสิทธิภาพของ Iron Dome ของอิสราเอลเนี่ยนะครับมันสามารถไปจัดการขีปนาวุธต่างๆที่ทางฝั่งศัตรูของอิสราเอลยิงมานะครับซึ่ง Iron Dome นั้นดูเหมือนว่าเป็นเทคโนโลยีที่ อเมริกานั้นเคยคิดที่จะทำมาก่อนสมัยเรแกนแต่เนื่องจากว่าปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมหาศาลนี่แหละครับซึ่งมันอาจจะมากเป็นจำนวนถึงร้อย แปดร้อยเท่าถ้าเทียบกับอิสราเอลเพราะว่าคิดถึงพื้นที่แล้วพื้นที่ของอเมริกานั้นมันมากกว่าอิสราเอลเป็นปริมาณมากนี่แหละครับเพราะฉะนั้นงบประมาณมหาศาลที่มันเกิดขึ้นในสมัยเรแกนนั้นมันอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งให้โครงการนี้มันต้องยุติไปแต่การมาของทรัมป์นี่แหละครับปรากฏว่าการมาของทรัมป์นี่แหละครับหลังจากที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งได้ไม่นานนี่แหละครับทรัมป์ก็ได้เปิดตัวโครงการป้องกันประเทศอันดับแรกของเขานั่นก็คือการสร้างระบบป้องกันขีปนาวุธระดับประเทศซึ่งคำสั่งนี้นี่ครับเกี่ยวข้องกำหนดให้กระทรวงกลาโหมเนี่ยครับต้องเสนอแนวคิดระบบดังกล่าวภายในเวลา หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับใช้นอกจากนี้คำสั่งดังกล่าวยังระบุถึงสิ่งที่ระบบป้องกันต้องกระทำและควรประกอบอะไรบ้างท่านผู้ฟังครับการมาของ Iron Dome พร้อมกับการมาของทรัมป์นี่แหละครับซึ่งสมัยก่อนในสมัยเรแกนนั้นจะเรียกโครงการนี้ว่าโครงการ Star Wars ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในสมัยช่วงสงครามเย็นหลังสงครามโลกครั้งที่สองปัญหาสำคัญประการหนึ่งของโครงการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายมหาศาลนี่แหละครับของการพาทั้งดาวเทียมอุปกรณ์ต่างๆขึ้นสู่วงโคจร แต่หลังจากที่เวลามันผ่านไป สี่สิบ กว่าปีเนี่ยครับปัญหาต่างๆเหล่านี้มันดูเหมือนว่าได้รับการแก้ไขและดูเหมือนว่ามันเป็นงานง่ายเลยล่ะครับเพราะว่าการมาของทรัมป์และการมาของELON MUSK ซึ่งดูเหมือนว่ากลายเป็นคู่หูดูโอ มหาเศรษฐีคนใหม่ของโลกและกำลังเป็นผู้ที่จะวางอำนาจในโลกใบนี้ของอเมริกาเพราะนั้นการมาของ ELON MUSK นี่แหละครับมันทำให้โครงการ Iron Dome ของทรัมป์นี่แหละครับหรือว่า
The larger government gets,
โครงการ
the less individual freedom you have.
Star Wars ของเรแกนนี่แหละ ครับ
Um, and I think,
มันได้ รับการปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่และดูเหมือน
you know, that, that's really the core things.
ว่า
Your freedoms have just been
สถานการณ์รอบนี้นี่นะ ครับมัน
eroded year after year with more and more government laws and regulations and regulatory authorities.
อาจจะทำให้ การโครงการนี้มันได้รับผลสำเร็จนะครับ
And I, when I looked it up, it, you know, apparently there's like four hundred twenty-eight federal agencies.
สำเร็จ ของโครงการ หลังจากที่ผู้ที่จะกลายเป็นผู้รับผิดชอบ
What the hell do you need four hundred twenty-eight agencies for?
หลักในโครงการแห่งนี้นี่นะครับ มันอาจจะ กลายเป็น ELON MUSK ซึ่งเป็นผู้นำเทคโนโลยีต่างๆใน
Like, why do you even need a hundred? Um, this is crazy.
ปัจจุบันท่านผู้ฟังครับ
They're ma- apparently making new agencies at a rate of two per year.
สถาปัตยกรรมระบบ ป้องกันขีปนาวุธ จะต้อง ปกป้องประเทศจาก
Uh, this is,
ขีปนาวุธพิสัย
and, and every one of them is, is chipping away at your freedom.
ไกล ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรวมถึงขีปนาวุธล่อน
So it, it's essential for us to unwind that process and restore your personal freedom.
เพื่อที่จะทำ สิ่งนี้ได้นี่นะ ครับ ระบบจะ ต้องใช้ระบบ ติดตามและก็
Um, and with that will come great prosperity and personal happiness, I believe.
สกัดกั้นภัยคุกคาม หลังนี้ ทั้งในระหว่างการเดินทางในอวกาศและในระยะสุดท้ายซึ่งก็จะมีการสร้างระบบสกัดกั้นขึ้นมาใหม่ในอวกาศชุดใหม่ด้วยรวมถึงระบบสำหรับขีปนาวุธก่อนปล่อยหรือหรือในระยะเริ่มต้นของการบินนั่นดูเหมือนว่า เป้าหมายหรือว่าความต้องการของโครงการนี้เลยครับมันจะครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่เริ่มมีการปฏิบัติการหลังจากมีการปฏิบัติการรวมถึงปฏิบัติการแล้วการเดินทางอยู่ในอวกาศอยู่ในนอกโลกรวมถึงมันอาจจะมีเรื่องของการใช้เลเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เทคโนโลยีเลเซอร์ที่ไปรวมไว้ในโครงการ Star Wars ของเรแกนนั้นมันยังไม่สามารถใช้การได้แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากภาพยนตร์ Star Wars เนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่าเทคโนโลยีเลเซอร์ในปัจจุบันนั้นมันสามารถพัฒนาการและก็ใช้งานได้แล้วเพราะนั้นโครงการใหม่ที่เกิดขึ้น Iron Dome ของทรัมป์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็จะรวมทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี่แหละครับการสกัดกั้นอาวุธพิสัยไกลอาวุธความเร็วเหนือเสียงอาวุธข้ามทวีปขีปนาวุธล่อนรวมถึงตั้งแต่การเริ่มต้นการโจมตีรวมถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนโจมตีการใช้เลเซอร์มันรวมความแล้วมันเป็นการรวมระบบป้องกันทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้เข้าสู่โครงการของทรัมป์ท่านผู้ฟังครับโครงการที่มีการริเริ่มในสมัยโรนัลด์เรแกนที่เรียกว่าโครงการ Star Wars นี่แหละครับด้วยงบประมาณที่มันมหาศาลนี่แหละครับที่มันอาจทำให้อเมริกานั้นอาจต้องล่มล้มละลายได้ประจวบกับสงครามเย็นในช่วงนั้นนี่แหละครับระหว่างรัสเซียกับอเมริกามันสิ้นสุดลงมันทำให้โครงการนี่แหละครับล้มเลิกไปโดยปริยายซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับอิสราเอลนั้นก็มีการใช้ระบบนี้เนี่ยครับแต่ถ้าเผื่ออเมริกาจะมีการทำงานหรือว่านำระบบนี้มาใช้งานมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าอิสราเอลถึงแปดร้อยเท่าเพราะว่าพื้นที่และรัศมีของอเมริกาเนี่ยนะครับมันมากกว่าทางฝั่งของอิสราเอลเป็นจำนวนมากท่านผู้ฟังครับ คำสั่งของทรัมป์นี่แหละครับมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับโครงการที่มีอยู่สองโครงการนะครับที่คล้ายคลึงกับโครงการของ Star Wars นั่นก็คืออันที่หนึ่งก็คือโครงการป้องกันขีปนาวุธที่กำลังการยันอยู่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการสร้างโครงข่ายดาวเทียมนี่แหละครับซึ่งออกแบบมาทั้งเพื่อตรวจจับเพื่อติดตามขีปนาวุธพิสัยไกลพิสัยใกล้ความเร็วเหนือเสียงขีปนาวุธข้ามทวีปต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อทำให้ระบบนั้นสามารถนำไปทำลายขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้อันที่สองก็คือแนวคิดที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นี่แหละครับที่จะมีการใช้โครงสร้างดาวเทียมขนาดเล็กจำนวนมากหลายพันดวงในวงโคจรต่ำนี่แหละครับและก็จะมีการติดตั้งขีปนาวุธขนาดเล็กด้วยซึ่งในเวลานั้นนี่แหละครับแนวคิดนี้ก็ได้รับการยอมรับเหนือกว่าโครงการที่จะมีการใช้เลเซอร์เพราะว่าเลเซอร์ในสมัยเรแกนนั้น เทคโนโลยียังไม่สามารถการใช้การได้แต่เทคโนโลยีดาวเทียมในการนำขึ้นไปนั้นมีความสามารถในการขึ้นไปได้แต่ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่มันมากนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาในการที่จะนำดาวเทียมจำนวนมากขึ้นไปในสมัย สี่สิบ ปีก่อนแต่สถานการณ์ปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่า ELON MUSK นี่แหละครับมันจะกลายเป็นทางออกท่านผู้ฟังครับสมัยก่อนนั้นเลเซอร์ยังไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่ามันเทคโนโลยียังมาไม่ถึงและก็แพลตฟอร์มอวกาศขนาดใหญ่ที่บรรทุกอาวุธพลังงานต่างๆขึ้นไปนี่แหละครับมันอาจจะเสี่ยงจากการโจมตีเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเรื่องของเลเซอร์สมัยก่อนจึง อยู่ในโครงการแต่ไม่สามารถปฏิบัติได้แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับเรียกได้ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถจัดการแก้ปัญหาได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นนะครับว่าโครงการที่เกิดขึ้นนี่แหละครับจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆเครื่องดักฟังตรวจจับต่างๆโดยใช้ดาวเทียมและก็พาหนะจำนวนมากและยังต้องใช้ยานปล่อยดาวเทียมเพื่อส่งขึ้นวงโคจรเป็นจำนวนมากแต่ปัจจุบัน SpaceX นี่แหละครับครองส่วนแบ่งทางตลาดในการปล่อยดาวเทียมส่วนใหญ่โดยมีการปล่อยดาวเทียมทั้งหมดไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้งซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ จากท่าอวกาศของสหรัฐอเมริกาเพราะนั้นบริษัทแห่งนี้นี่ครับมันได้รับการพิสูจน์แล้วในการส่งดาวเทียมขนาดเล็กจำนวนมากเพราะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่จะส่งดาวเทียมจำนวนหลายพันดวงในวงโคจรต่ำนี่แหละครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นซึ่ง Starship นี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นโครงการสำคัญที่จะทำให้โครงการต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ซึ่งมันสามารถส่งสินค้าที่มีน้ำหนัก ตั้งแต่ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตันขึ้นสู่วงโคจรต่ำหรือว่ามากสุดถึงยี่สิบเจ็ดตันขึ้นสู่วงโคจรค้างฟ้าท่านผู้ฟังครับ การเข้ามาเกี่ยวข้องโครงการนี้ของ ELON MUSK นี่แหละครับไม่เพียงแต่เป็นมหาเศรษฐีแล้วนะครับแต่เขายังเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของแคมเปญหาเสียงของทรัมป์ในปัจจุบันเป็นหัวหน้าแผนกพัฒนาประสิทธิภาพของอเมริกาและยังเป็นเจ้าของ SpaceX อีกด้วยซึ่งดูจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดเนื่องจากในเชิงวัตถุแล้วนะครับหากไม่มีเทคโนโลยีของ ELON MUSK นี่แหละครับ นะครับในโครงการในการส่งดาวเทียมจำนวนมากขึ้นสู่วงโคจรนั้นมันจะไม่สามารถดำเนินการได้เลยถ้าเผื่อยังใช้เทคโนโลยีก่อนที่ทรัมป์จะมาเพราะนั้นมันจึงไม่มีปัญหาในสถานการณ์ปัจจุบันหรือก็ไม่ต้องมีเงินทุนมากขึ้นเหมือนสมัย สี่สิบ ปีก่อนซึ่งต้นทุนการส่งดาวเทียมนี่แหละครับมันเป็นความท้าทายอย่างมากในสมัยก่อนโน้นแต่ปัจจุบันนี่แหละครับเทคโนโลยี SpaceX ของ ELON MUSK นี่แหละครับมันจะแก้ปัญหาต่างๆได้หมดเลยท่านผู้ฟังครับความท้าทายอื่นๆอย่างเช่นการสกัดกั้นระยะสุดท้ายนี่นะครับมันก็ยังมีความสำคัญซึ่งโดยรวมแล้วโครงการทั้งหมดของทรัมป์นี่นะครับจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากจากอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั้งหมดของอเมริกาที่มีอยู่ในปัจจุบันรวมถึง ELON MUSK นี่แหละครับมันจะเป็นตัวจักรสำคัญที่มาพร้อมกับโครงการต่างๆของทรัมป์ซึ่งดูเหมือนว่าโครงการของทรัมป์ Iron Dome ของทรัมป์นี่แหละครับมันจะได้รับการผลักดันจากทรัมป์โดยมี ELON MUSK นี่แหละครับเป็นตัวจักรสำคัญในการที่จะทำให้โครงการ Iron Dome ของทรัมป์ประสบผลสำเร็จในช่วงสมัยการเป็นประธานาธิบดีที่สองของเขา รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ